น้องตอมก็ลงไปอีกสิลูกน้องตอมก็ลงไปอีกเออนั่นแหละเขามีชูชีพอยู่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพี่ลมก็ลงไปแล้วน่ะ เดี๋ยวพี่ลมต้องประคองน้องด้วยอ่ะพี่ปาไม่ลงไปล่ะ อ่ะไปเล่นกับพี่ลมไปพาน้องไป โอ้ยเนาะลูกข่อยมากน้ำแล้ววันนี้คนนะหมาหน่อยบ่มีไห่บ่มีอีเลยวะกินเบิ่งเอาโลด เออถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปอ่ะเร็วเร็วเร็ว
ลงไปอีก
เว้ย <laughs> อุ้ยอุ้ยจะได้มวนนะวันนี้โอ้ย เออจะได้มวนพะนะ เออดีใจไหม น้องตองก็มาใกล้ๆน้องสิลูก จะถ่ายรูปก็มาใกล้ๆกันสิครับ
มันหลอกจริงเหรอลูก ตอมก็ลงไปอีกสิ
อ่ะไปไปพาน้องไปเล่นลงไป เออมาขึ้นไงบ่ง่วงน้องนี่เนาะบ่นะมากเนี่ยบ่นะบ่นะขาตีน้ำ <laughs> โอ้ยหมาหน่อยเอ้ยมาค่ะเออจ้าจ้าจ้าเออเล่นเล่นลูก
อ่ะบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
บาย
มันเย็นอ่ะ
น้ำเย็นไหมตอม นะครับ <laughs> ก็มีชูชีพอยู่
โอ้แต่ถ้าเอียงเอียงลูกเอียงลูก
<laughs>
โอ้เดี๋ยวเราขวดน้ำไปร้อย
พอได้เอาขวดน้ำไปอีก
คุณ
ตาย
โอ้จริงแง่งก็เลยดี อันนี้ว่าจริงแง่งก็เลย
มันอยู่ มีอาหารตามสั่ง
โทรสั่ง แต่ว่าสิรอโดนหน่อยเพิ่นว่า
รอจนหาอยากคนแล้ว
อย่างงั้นมันสิมีป้ายว่าหมายเลขอีหยัง
หมายเลขซุ่ม
เออ
106